กลับไปทำการบ้านใหม่ก็เลย
สวัสดีค่ะ โอ้
เก่งน่ะน้องอุ้มทำเองวะเนี่ย
ทั้งรั้วทั้งสะพาน
ครับ
ก็น้องอุ้มทำเองทั้งนั้นแหละเนาะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นฝีมือน้องอุ้ม
โอ้มาไม่ทันวันนี้เหมาหมดแล้วบอก
ก
ทำมาให้
็จ้าง
อันน้อง
นะคะ
คนเหลาช่วยบ้าง
กัปตันเหมา
อ
อะไรประมาณนี้นะเพราะ
แล้ว
ืม
ว่า เราใช้ร่างกายเราได้ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่
ค่ะ
คือผ่าไม้เหลาไม้นี้ก็คือจ้างชาวบ้านอีกทีหนึ่ง
โอ
โอ้ยเก่งมากเลย
้
เพราะว่าไม้
นะคะน้องเป็นคนน่ารักมาก
ตัดเองยังไม่ได้ก็ต้องจ้างเขาอีกทีหนึ่ง
ว้าว
วันนี้ได้มาแค่สองมัด
นี่เขาเรียกว่าคนมีน้ำใจ
เหลือ2 มัดครับ
โอ
ทั้งหมดวันนี้น้องอุ้มข้าวโพด
้
นี่นะคะน้องอุ้มนะคะ
กี่มัดนะคะลูก
ก็ดูนะคะน้องอุ้มก็
600 มัดครับ 600มัด
600 มัด
โอ้โห
600
เฟื่อง
ขยันมากเลยนะคะ
มัดก็ขายตั้งแต่
ความมีน้ำใจของน้องอุ้มนะคะ
น่าจะ 6 โมงเช้าแล้วก็เหลือ2มัดสุดท้ายผมก็ดิ่งมาที่นี่เลยเผื่อได้คอนเทนต์
โอ้ ก็ได้จริง
<laughs> เผื่อได้คอนเทนต์เพิ่ม
ๆเนาะ
ป๊า
เพราะว่าพี่ๆ
ด
นี่อยากให้พวกเราได้คอนเทนต์นะ
ใจดีอยู่แล้วเหลือมัด2 มัดพี่เขาช่วยได้อยู่ดอก <laughs> ครับ
ช่วยค่ะ ช่วยช่วยนะคะ ว่าจะซื้อช่วยอยู่เนาะแต่
อันนี้ไม่ใช่ของแอนหอม
ครับ
ก็ออกอยู่ตรงโน้น
ของหนู
พอ
ของหนู
พี่หอม
มาถึงก็ว่า
นึกว่าของแอน
ครับ
น้องกัปตันเนาะ
หอมนั่น
พอได้ถ่ายคอนเทนต์เนาะ
นางเอาอันรถมาไว้ในรถ
เออ ค่ะค่ะ
เพื่อช่วยกันทำมาหากิน
<laughs> ช่วยกันช่วยกันเนาะก็ดีดีนะคะเนาะก็มาทุกวันนะคะ
ครับ ครับ
มีอะไรก็มาเนาะเหลือ
อุ้มมาทุกวันเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้พวกเราก็จัดสวนได้แล้วนะคะ
มัดสองมัดก็มาเมื่อวานนี้ก็เหลือแค่หนึ่งมัดเนาะ
1มัด
แล้วก็
ก็ยังได้มา <laughs>
ก็ ดิ่งมานี่เลย
นี่นะคะ
เออค่ะค่ะขอบคุณ
ครับ
ฝีมือน้องอุ้มทั้งนั้นเลยนะคะที่ทำรั้วไม้ไผ่มาให้พวกเราดู
นะคะ ก็ข้าวโพดก็อร่อยมากเลยเนาะเมื่อวานกันทั้งเหนียวทั้ง
โอ้
ออกมาแล้วสวย
เขาต้มเก่งมากนะ
ต้มเนาะมัน
นะคะ
เขาต้มเก่งครับ
พอดีเลยนะคะข้าวโพดขนาดนี้แหละพอดี
ด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ไป
ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเนาะ
พาไปดูแบบ
ครับ
พอดีพอดีนะก็แล้วก็จะหวานด้วยทั้ง
ระยะ
คนปลูกเขาก็เก่งด้วยแต่ผมไม่เก่งขนาดนั้น
เหนียวทั้งหวาน อืม <laughs>
ปลูกเป็นแต่ผักบุ้งหาวิธีเอาผักบุ้งมาทำขนมอยู่
โอ้ โอ้
<laughs> เผื่อได้อาชีพเป็นของตัว้เอง
ก็ได ก็ได้ผักบุ้งก็เอามาเข้ามาที่นี่ก็ได้อยู่วันละมัดสองมัดก็
อ๋อไม่มัน
ก็
ว่าจะเอาผักบุ้งที่ตัวเองปลูกไปทำขนมเล่นอะไรประมาณนี้นะเผื่อมันบังเอิญทำได้อะไรประมาณนี้
โอ้ทำได้เนาะ
ครับมันจะได้มีรายได้ที่
เก่งเนาะ
แน่นอนหน่อยถ้าเป็นกิจการของตัวเองครับ
เพราะว่ามันขึ้นง่ายปลูกง่ายเนาะเอาผักบุ้งจีนเด้อมันจะได้ปลูกแล้วมันขึ้นแตกเรียกว่า
ครับ <laughs> ครับ
ไม่เกินไม่นานก็ขายได้
ครับ ค่อยเป็นค่อยไป
เออค่ะค่ะ
ครับ
โอ
เดี๋ยวผ้มขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่
ครับ
ครับ
ปล
ะเนาะ
ผมครับ
อดภัยค่ะขอบคุณ
วันนี้เนาะ
น้องอุ้มไป
นะน้อง
ขอบคุณนะ
แล้ว
อุ้มขอบ
คะ
นะคะเนาะนี่ค่ะ
คุณค่ะขอบคุณ
ได้แล้วเนาะ
ฝีมือหนุ่มนะคะแล้วก็เป็นคนขยันขายข้าวโพดทำข้าวโพดตั้ง500-600
ครับ
มัดนะคะไม่ธรรมดา
อ๋อผมรับมาผมไม่ได้ทำเอง
รับมารับของเขามาขาย
แล้วก็มีเนาะมีนี่ก็เปลี่ยนมาทำนี่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ยัง
น้องอุ้มก็คือเป็นคนขยันนะคะ
ก็น่ารักดีที่ครับ
รับมา
ค่อยๆทำ
มีงานที่ได้เอามาเนาะ
ขายนะคะ
พอว่างมีเวลาว่างก็ทำอุปกรณ์คอนเทนต์มาวางไว้
ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป <laughs>
เออสุดยอดมากนะคะเนาะ
นั่นแหละได้แล้วได้แล้ว
ครับ
น้องอุ้มอายุเท่าไหร่นี่ครับนี่
39 ปีครับ
39 ปี
ครับ ก็เริ่ม
เกิดพศ
<laughs> เกิด26ครับ
ฮะ
26
26 26 26 39ใช่แก่ลูกกว่าลูกชายลูกชายเกิด
<laughs>
29
ครับ
ลูกชายเกิด29คนโต
อ๋อครับ
โอ้
เดี๋ยวกลับก่อนนะครับครับสวัสดี
ค
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี่
ะ
ครับ
ค่ะน้องอุ้มค่ะเดินทางปลอดภัย
โชคดีโชคดีนะคะมีอะไร
ครับ
ค่ะ
ก็แวะมาเด้
เช่นกันครับ
น่ารักนะคะความ
อ
ครับ
ขยันนะคะเนาะ
มีอะไรก็แวะมาแวะมานะคะ
ความยากจนไม่มีในหมู่ชนที่ขยัน
ให้พวกเรานะคะยู
โอ้
นะ
ทูบเบอร์นะคะได้
สาธุขอให้ร่ำรวยเร็วๆนะอุ้ม
นี่สร้างคอนเทนต์กันเนาะ
เออร่ำรวยเร็วนะน้องอุ้มขยันนะคะ
จะ ได้ สนุกทำบุญหน่อย
ใช่ใช่ใช่
เออนั่นน่ะน่ารักนะคะเ
ครับ
น่ารักนะคะได้ทำบุญเยอะนะคะมีอะไรก็ทำไปนะคะช่วยๆกันไปนะคะ
หมือนน้องที่บ้านที่เชียงรายแอดหอมน้องคนหนึ่งนะคะเนาะ ก็จะตั้งองค์พระป่า
นี่ก็จะเป็นของน้องอุ้มนะคะ
ทุกปีนะคะแอดก็จะเป็น ร่วมเขานะคะทำพระป่ากฐินนะคะก็เป็นคนขยันแบบนี้
เอามาที่นี่นะคะ เพราะต้องเป็นน้องแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่ารู้จักแล้วนะว่าอายุยังน้อยนะคะ
เป็นน้องนั่นแหละ
นะคะ น้องอุ้มก็เอามานะคะ เป็น
ขยันนะคะน้องเห็นโอ้ยน้องทำทุกอย่าง
รั้วไม้ไผ่เล็กๆเนาะน่ารักน่ารักนะคะทำไปแล้ว วันนี้เราก็พากันรื้อแล้วก็ทำต่อนะคะเพราะว่า
โอ้ย ขอบคุณทุกท่านทุกคน
มัน
ร้อนมาแล้ว
ยังไม่แล้วเสร็จเนาะ
ร้อนมากเลย
ยังไม่แล้วเสร็จก็เลยทำต่อ
เดี๋ยวขอนั่งหลบพี่ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบานอีก
แล้วพี่ก็เหมือนกันคลิปนะ
ก็สวยนะคะสวยนะคะเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ
วันนี้ได้คลิปไม่เยอะนะคะเดี๋ยวก็ลงคลิปก่อนนะ ร้อนนะคะเราเสียกเสียงผ้าสิ้นนะ
เราก็จะ พากันนะคะช่วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ให้รู้ว่าตัวเองจะได้ผอมมั่ง ใส่เสื้อหลวมๆอ่ะมันไม่บังคับตัวเองกินเอาอย่างเดียว